สงกรานต์แล้วมาเล่นน้ำกันเถอะ
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Teeri ใน skin ใหม่ skin ต้อนรับเดือนเมษานั่นก็คือ skin นางสงกรานต์นั่นเอง ซึ่ง skin นี้เป็น skin ที่สวยมากๆ แล้วก็เป็น skin เสียงพากย์ของพี่แป้งซีบิงด้วยนะครับ แล้วบอกเลยว่าตัวโมเดลเนี่ยทำออกมาได้สวยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเออปืนฉีดน้ำหรือว่า เออตรง ห่วงยางตรงเนี้ยโอเค ถ้าจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตัวละคร Teeri ใน skin นางสงกรานต์ในเกมกันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการรับ รูปโปรไฟล์แล้วก็กรอบโปรไฟล์ฟรีๆกันดีกว่า อันดับแรกก็เข้าไปหน้ากิจกรรมนะครับ แล้วก็จากนั้นเข้าไปในกิจกรรมรับ skin Teeri ฟรีนะครับ จากนั้นก็ทำภารกิจให้ครบเจ็ดด่านนะครับ แล้วก็จะได้รับกรอบโปรไฟล์แล้วก็ skin นี้มา
มากเลย
โอเคถ้าจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์
ต่อไป
กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู skin Teeri nang songkran ในเกมกันเลยดีกว่า ว่าจะเฟี้ยวแค่ไหนไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยมา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ มา เดี๋ยว skill หนึ่ง ฮึบ เฮ้ย ตรงนี้มีถนนด้วย ถนนข้าวยาม มาเดี๋ยวเราไปเลนบนกันนะครับ เราเจอกับ เราเจอกับแวนใช่ไหม โอเค ฮึบ บอกเลยว่านะครับ ตัวโมเดลเนี่ยทำออกมาได้สวยมากๆ แล้วก็สีสันสวยงามจริงๆ เฮ้ยเฮ้ยแวนแวนแวน เราอย่าห้าวนะครับ เพราะว่าแวนมัน มันเจ็บนะน่ะ เฮ้ยแมวแมวแมว ชิป เฮ้ยเฮ้ยอย่าแหลมอย่าอย่าแหลม เฮ้ยอเลเตอร์มาโอ้โหอเลเตอร์เดินอย่างนี้เหรอเดินแหลมอย่างนี้เลยเหรอ ระวังรองเท้ากินขานะมาดิมาดิลุมลุมลุม ลุมลุม เฮ้ยจะตายสวยเออเกือบตายแล้ว มาเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่านะครับตอนนี้ฮึบ นี่เลย happy สงกรานต์อย่าลืมไปรับกันในกิจกรรม ไปกันเถอะ ไปกันต่อ เอ้ย เล่นน้ำอ่ะ มาเลเตอร์มาเลเตอร์มา ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเข้า เออ ฮึบ ฮึบ ตายรอดไหม ไม่โดน นะ อุ้ยมันกลายร่างแล้วมันกลายร่างแล้ว ฮึบฮึบจับ ยังไงยังไงสวยสวย ได้คิวแล้ว ถ้าจะทำแกให้เป็น ซาซิมิ หรือจะกินซูชิดี มันเห็นใครมาบ้าง เออมีใครมามีคนมาหรือเปล่าครับมีคนมา เฮ้ยเฮ้ย สวยสวย เอาต่อเอาต่อเอาต่อ เอาป้อมเลยเอาป้อมเลยช่วยกันช่วยกัน เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย โอ้โห ป่าเขามาพอดี เออตายไปเลย สวยโอ้โหไม่ตาย เฮ้ยแวนไปกลางโอ้ยสวยเฮ้ยนำให้หน่อยซับ ยังไง จับจับ สวยโอเคได้คิว เฮ้ยดีนะได้คิวตามเมื่อกี้ไม่ได้เลย เอาบัฟเอาบัฟ ขโมยบัฟเลยครับ ก็มาเอานกต่อนะครับเอ้ยมันใช่นกเหรอ แมลง ผสม อุ้ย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 เกือบเกือบแล้วเกือบ flicker เกือบ flicker แล้ว ปึ๊บเคลียร์เคลียร์เคลียร์โอ้ย โอ้โหไอ้ปลาหมึกเนี่ยจับทำซาซิมิเลย โอ้ยเกือบเกือบเกือบ โอ้โหเรียบร้อย ตายนะครับ แล้วก็ ตีป้อมไป แต่อันนี้น่าจะจบยากอยู่นะครับ เพราะว่าแต่ละตัวคือเข้าใกล้ไม่ได้เลย เอ้ยแต่ตอนนี้ไม่เจอเออฮายาเลยฮายาเตะ มาส่งอันนี้ไปก่อน ปึ๊บ แล้วก็ออก ดาบไทธนูนี้ต่อ เฮ้ยอารัมเดินแหลมมาก อารัมบอกว่าไม่กลัวมีอันติ เฮ้ย มันต้องดักพุ่มอ่ะ นั่นไง นั่นไง เฮ้ย อารัมไปดิ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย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  เอ้ย ไม่ได้ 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 จะตาย จะตาย เออ จะตาย เฮ้ย เพื่อน โดนด่าแล้วนะช็อตเมื่อกี้ทำไมไม่เข้า นะเคลียร์คลิปกันต่อนะครับ ตอนนี้ เออ เขาน่าจะเอามังกรไหม เอามังกรไหม โอเคไม่เอา ตอนนี้เราฟาร์มหน่อยนะครับ เราไม่มี เราไม่มีตังค์เลย เฮ้ย สวย สวย เฮ้ย เฮ้ย มาลุม มาลุม มาลุมทุเรน เอ๊ะ ไม่ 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 อย่าเดินแหลม อย่าเดินแหลม เอาดิ เอาดิ เอาแล้วไม่มีใครเข้าเลยอะ โอ้โห หลอกจับแล้วจากไป เอื้อ สวย โอเค หมาเกิดมาแล้วเรียบร้อย ไปกันครับ ไปกันครับ โดนไหม โดนคีบเลยดิ อุ้ย โดน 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 โอเค โอ้ย จะเดินแหลมทำไมเนี่ย ฮึบ เคลียร์พวกหน่อย โอเค ไม่มี วีล่าอยู่กลาง โอเค ไปกับลำนะครับ บน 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 โอ้โห ไม่โดนด้วย เอื้อ เคคลิป โดนอยู่ ไม่ใช่ไม่โดน โดนอยู่ โดนคีป เออ ฮึบ ตีรัวๆตีรัวๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออไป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 กันเลยเดี๋ยวเอาป้อมเองนะครับ ขอ ขอซอยจุป้อมแซ่บๆดักหลังดักหลัง โอ้โหไม่ตาย เฮ้ย ตายเรียบร้อยสวย อุ้ยอุ้ย สวยสวยเออ กลับไปเถอะ happy สงกรานต์นะเพื่อน เอ้ยไม่กลับไม่กลับเอาป้อมเอาป้อม ชึบ ไปส่งจานล่อนไปโดน โดนไหมนะโดนแหละ เฮ้ยถอยถอยถอย โอ้โหแล้วอารัม อารัมไปหิวมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน เพื่อนใจเย็นเพื่อน สวยสวย เฮ้ย โอ้โหตายเรียบร้อย <laughs> อเลสเตอร์สู้มาก เรียบร้อยโอเคอยู่บ้าน ตายนะเรียบร้อย เฮ้ยโอ้โหโดนซอยโดนซอยเอ้ยถอยถอยถอย จึบ อยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ เอาหายาเดินแหลมตายนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย สวยโอ้โหตายไป ตายไปเออ ฮึม happy สงกรานต์ เพื่อนเอากันไปเลย เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเพื่อนตี dark เลยเออ คำอะไรแปลกๆนะ ตอนนี้เรามีเงินโอเค รอ dark ไม่ได้นะครับตอนนี้ เลือดไม่พร้อมแล้วเขาเกิดแล้วเรียบร้อย โอ้โหเอายากเลยทีนี้ เฮ้ยปอมบนปอมบน เรียบร้อยแต่ เอา dark มา เจ้าได้เหรอเพื่อน มันจะดีเหรอเพื่อน เออเสียงสักตั้งหนึ่ง เสียงสักตั้งเสียงสักตั้งเพื่อนไม่เป็นไร สวยสวย เออ เดี๋ยวขอไปฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับเอาเงิน ซื้อตายเกิดก่อน ขอบัฟนะขอบคุณ เดี๋ยวเราหลอยป้อมล่างดีกว่านะครับ มา ไถบ้านไถบ้าน อุ้ยอุ้ยมันอยู่มันอยู่ตามตาม โห หายามันรู้ดีอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วดีนะมีก่อเกิด เฮ้ย แล้วแบบตายตายโง่มากเดินเข้าไปแล้วก็ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเพื่อน เออซื้อ อันนี้โอเค จบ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 เพื่อนจบ เรียบร้อยจิบจิบแล้ว เออ Defeat Victory เออ